เราว่าเราคงมีคนที่ชอบแล้วแหละ
ถ้างั้นแกก็บอกเขาเลยดีไหม
แต่เขาคงไม่ชอบเราหรอก
เอาน่าการแอบชอบใครสักคนอ่ะมันก็ต้องมีเจ็บปวดบ้างแหละแต่ถ้าแกไม่บอกอ่ะเขาก็ไม่มีทางรู้เลยนะเว้ย แกจะปล่อยให้โอกาสมันหลุดมือไปหรอ สมุยมานั่งนี่นั่งนี่
อืมว่าไงครับ
นี่สมุยนะถ้าแกไม่บอกอ่ะเขาก็ไม่มีทางรู้เลยนะเว้ยแกจะปล่อยให้โอกาสมันหลุดมือไปหรอ
ไฮ
รู้จักกันแล้วจะเกรงใส่กันทำไม
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่
เฮ้ยโหเล่นอะไรเนี่ย
อะไรจับนี่จับหน่อย
ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉัน
เอาน่าการแอบชอบใครสักคนอ่ะมันก็ต้องมีเจ็บปวดบ้างแหละ